วันนี้หนูก็จะพามาชมที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะหนึ่งหลัง เดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปชมภายในบ้านนะคะ แปลงนี้นะคะทำเลดีมากๆ อยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะ หมายเลข หกศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ แค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น และแปลงนี้ที่อย่างที่หนูบอกไปนะคะว่าทำเลดีก็คือ แปลงนี้จะอยู่ด้านหน้าชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ค่ะอยู่กับน้องเนยค่ะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้หนูก็จะพามาชมที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะหนึ่งหลัง เดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปชมภายในบ้านนะคะ แปลงนี้นะคะทำเลดีมากๆ อยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะ หมายเลข หกศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ แค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น และแปลงนี้ที่อย่างที่หนูบอกไปนะคะว่าทำเลดีก็คือ แปลงนี้จะอยู่ด้านหน้าชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะเหมาะมากๆเลยค่ะที่จะมาเปิดกิจการค้าขายไม่ว่าจะเป็นร้านขายของชำร้านสะดวกซื้อหรือจะมาเปิดเป็นร้านเสริมสวย ร้านอาหารนะคะ ได้หมดเลยทำเลดีมากๆ หรือท่านจะมาซื้อแล้วก็ปล่อยเช่านะคะ เป็นบ้านเช่าให้คนอื่นที่มาเช่าก็ได้นะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านดอนท้าวหมู่ที่เก้าตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เอกสารสิทธิ์แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา เสนอขายยกแปลงนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาถูกมากๆ อยู่ใกล้ๆกับถนนลาดยาง หกศูนย์หนึ่งเก้า เลยนะคะ แค่ สองร้อย เมตร ทำเลดีนะคะ แปลงนี้ของเรานะคะ จะอยู่ห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะคะ แค่ เจ็ด กิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนสูงนะคะ แค่ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ แปลงนี้นะคะ จะอยู่ค่อนมาทางอำเภอโนนไทยซะมากกว่านะคะ โอเค อย่างหนูก็จะพาเข้ามาชมข้างในเลยนะคะ ภายในบ้านนะคะ ก็จะมีห้องโถงหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะหนึ่งห้อง นี่นะคะก็จะเป็นห้องโถงหนึ่งห้องนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหนึ่งห้อง แปลงนี้นะคะ ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อม เพื่อนบ้านนะคะ อยู่ล้อมรอบกับแปลงที่ดินเลยนะคะ แปลงนี้บรรยากาศดีทำเลดีมากๆ แปลงนี้นะคะ ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองนครราชสีมานะคะ แค่ ยี่สิบสอง กิโลเมตร และอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ แค่ สองร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรนั่นเองค่ะ แปลงนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร โอเค ก็จะขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในเขตบ้านดอนท้าวหมู่ที่ เก้า ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา เสนอขายยกแปลงนะคะ ในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น แปลงนี้มีหน้ากว้างติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนคอนกรีตตรงนี้นะคะ ถนนสองช่องจราจรนะคะ รถยนต์สามารถสวนทางกันได้สะดวกสบาย แปลงนี้ได้ทำการรังวัดสอบเขตปักหมุดเสาคอนกรีตไว้ให้ครบทุกจุดทุกมุมแล้วนะคะ มีหน้ากว้างติดกับถนนคอนกรีตนะคะ ยี่สิบ เมตร ยาวลึกหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ แปลงนี้ไฟฟ้าประปาและเพื่อนบ้านพร้อม เหมาะที่จะมาเปิดกิจการค้าขายร้านร้านของชำร้านสะดวกซื้อ เปิดมินิมาร์ทนะคะ หรือจะมาทำร้านอาหาร ร้านเสริมสวย แปลงนี้ทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ หากนะคะสนใจสามารถเดินทางมาชมที่ได้ด้วยตนเองนะคะ ทางเราก็แนะนำพิกัดไว้ได้คลิปวิดีโอนี้ หรือโทรมาสอบถามนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ค่ะ หรือจะเพิ่มเพื่อนอะไรนะคะที่ ไอ ดี แอท พี เอ เค เอ็น เก้า เก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ